สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เผอิญเดินมาเจอกับต้นครอบจักรวาล แต่เป็นครอบจักรวาลที่ขึ้นอยู่ในป่านะครับ จะมีลักษณะ ใบคล้ายๆใบโพครับ แต่ว่าใบจะบาง ปลายใบแหลม มีดอก <coughs> ขอโทษครับ ออกดอกสีเหลือง อันนี้บางท้องถิ่นก็เรียกกันว่าต้นต้นตลับ บางท้องที่ก็เรียกต้นกระติ๊บ อาจจะเป็นที่ดูจากรูปทรงของของฝักครับ เนี่ยอาจจะมองรูปทรงของฝักว่ามันคล้ายๆ คล้ายๆตลับหรือว่าคล้ายๆกระติบข้าว แต่ผมมองดูว่าคล้ายดวงตะวันนะครับ เขาก็ว่ากันว่าเป็นพืชสมุนไพรครับ รักษาเกี่ยวกับพวก โรคไต ก็ไม่รู้วิธีใช้หรอกครับ แต่ว่าอาจจะเป็นการนำไปต้มครับ ทั้งต้นเนี่ยครับ ส่วนมากตำรายาไทยก็จะบอกว่าเอาทั้งห้า ก็คือว่ารากต้นกิ่งใบดอก ต้มกินน้ำครับ อันนี้ก็ฟังเขาเล่ามานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แล้วก็คงจะรักษาได้หลายๆโรคครับ เพราะว่า ในชื่อครอบจักรวาลเนี่ยก็คือ ใช้ได้ทั่วครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ดอกดอกอีเหนียว ดอกสีม่วงสวยแต่ว่า มันชอบติดกางเกงครับ เนี่ยถ้าเราเดินลุยเข้ามาในดงมันจะติดกางเกง ติดเหนียวเลยครับ ทางอื่นก็จะเรียกอย่างอื่นนะครับ แต่ทางนี้เรียกอีเหนียว ครับก็นำมาฝากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่า ต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าให้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นตลับ หรือว่ากระติบ หรือว่าครอบจักรวาลกำลังออกดอก ครับก็เป็นพืชสมุน พืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้จักใช้นะครับ รายละเอียดก็ค้นหาเอาได้ใน Google ครับ เขามีบอกครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ